ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาเจอกับ mildnitha นะ วันนี้เราจะมาแต่งในลุค Foxy Eye กันนะคะ คือจะเป็นตาที่มีความเฉี่ยวแล้วก็มีความแบบฝอๆแบบนี้นะ แล้วก็เครื่องสำอางนะคะ ถูกแพงปนๆกันไปเหมือนเดิมนะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งไงก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเจอกันที่หน้าสดนะคะ เราก็จะมาลงสกินแคร์ก่อนนะ ซึ่งสกินแคร์มาจะใช้เป็นของตัวนี้ค่ะ เป็น Smooto Tomato Yogurt Plus Whitening Soothing Gel นะคะ ตัวนี้คือเขาจะบำรุงให้ผิวเราเนียนใสนะคะ เหมือนผิวเด็ก ตัวนี้นะคะเขาเพิ่มสารสกัดเข้ามาอีก สาม ชนิดนะ ก็จะมีคอลลาเจน ไฮยาลูรอน แล้วก็กลูต้านะคะ แล้วก็ซองเขาใหญ่ขึ้นด้วย คือปริมาณเขาเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ปรับหน้าซองใหม่ให้มันดูมีความแบบว่าเฮ้ยน่ารักขึ้นนะคะ แล้วก็คุณภาพคือดีขึ้นแน่นอน แต่ว่าราคาเท่าเดิมนะ ราคา สี่สิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้ คือเนื้อเขาจะไม่หนักหน้าเลย คือมันบางมาก เราสามารถทาได้แบบว่าหลายๆชั้นก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นเจลนะคะ มันก็จะทาทั่วหน้าเลย ซึ่งตัวเนี้ยกลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลง บี บี and ซี ซี Cream กันนะคะ ซึ่งมาใช้เป็นของตัวนี้ค่ะ เป็น Smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Sunscreen Cream นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะปรับผิวให้เราสว่างขึ้นนะเขาปรับสูตรใหม่นะคะ เพิ่มบำรุงคูณสามนะ ก็คือเพิ่มกลูต้าฮาบูติน แล้วก็คอลลาเจนเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็ปรับค่า เอส พี เอฟ ให้มันสูงขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน คือมันจะได้กันแดดได้ดีมากขึ้นนะ เนื้อเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ ตัวนี้นะคะ อย่างที่มายบอกเขาจะทำให้หน้าเราสว่างใสขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราเกลี่ยนะคะ ตัวเนื้อเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนะ คือมันจะเกลี่ยง่ายมากๆ แบบนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน ผิวเราจะสว่างขึ้น ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าหนึ่งซองเท่ากับมะเขือเทศสิบลูกนะ คือมันเยอะมากๆ เขาได้ปรับสูตรใหม่นะคะ คือมันจะคุมมันมากขึ้น กันแดดมากขึ้น แล้วก็มีบำรุงเยอะขึ้นนะ คือมันแบบว่าดีมากๆเลยราคา สามสิบเก้า บาท คือราคาน่ารักมาก แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เห็นไหมทุกคนผิวเราก็จะมีความสว่างขึ้นนะ แต่ว่าไม่วอกนะคะ แล้วก็มีความบางเบานะ คือเนียนมากไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาลงรองพื้นกันเลย ซึ่งเราปรับผิวให้เราสว่างขึ้นแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ปกปิดนะ คือมันจะใช้เป็นรองพื้นของ Benefit Hello Happy นะคะ มันก็จะใช้แปรงหัวพุ่มๆอย่างนี้นะคะ ในการเกลี่ย คอนซีลเลอร์ที่มาใช้นะคะ จะเป็น Maybelline ค่ะ เป็น Super Stay Full Coverage Under Eye Concealer นะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ Light นะคะ สีเบอร์ สิบห้า นะ เราก็จะมาทาที่ใต้ตาของเรานะคะ แล้วก็จุดด่างดำเล็กน้อยนะ มาว่าสีมันจะค่อนข้างสว่างเลย น่าจะแบบเหมาะกับผิวตอนนี้ไหมเนาะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของเรา ต่อไปมันจะมาเซตตรงที่ใต้ตานะคะ มาจะใช้เป็นของ Cover เอฟ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้จะเป็นสี light นะคะ มันก็จะมีความแบบว่าขาวๆหน่อยเนาะ มันก็ใช้แปรงหัวพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ในการกดเขาไปที่ใต้ตา เวลาเราลง eye shadow อย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ fall out แล้วก็เป็นการที่ทำให้คอนซีลเลอร์ของเราอยู่ทนอยู่นานได้แบบว่าอยู่ติดแบบติดไปเลยนะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยแบบ ปัดปัดออกเนาะ แล้วเราก็จะมา contour หน้ากันต่อเลยนะคะ ซึ่งมันใช้เป็นของ Tarte นะคะตัวนี้ แล้วก็ใช้แปรงปัดแป้งนะคะ ที่เรา bake ไว้ในตอนแรกปัดพวกแบบว่าส่วนเกินออกนะ มาจะย้อมคิ้วก่อนนะคะ มาจะใช้เป็น Heavy Rotation นะคะอันนี้จะเป็นสี ศูนย์สี่ นะ ในการย้อมคิ้วนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วมาใช้ที่เขียนคิ้วของ Etude นะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะปัดขนคิ้วให้ตั้งๆขึ้นก่อนแบบนี้นะ เติมช่องว่างให้เต็มแล้วก็ร่างโครงให้มันชัดขึ้นนะคะ มาจะเขียนคิ้วตามทรงคิ้วจริงมาเลยนะ แล้วก็ไม่ให้หางคิ้วมันยาวเกินไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ในการ blend ฐานคิ้วให้มันฟุ้งๆเนาะ นี่นะคะคิ้วที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันจะใช้เป็นของ Bobbi Brown Stonewashed Nude Eye Shadow Palette นะคะ สีน้ำตาลอย่างนี้หน่อยนะ สร้างบล็อกตาขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเฉดที่หัวตาแบบนี้นะคะ ก็จะมากำหนด Eye Shadow ไว้นะคะ ว่ามันจะเขียน Eyeliner สูงขนาดไหนแบบนี้นะ แล้วไมค์ก็จะมาย้ำที่หัวตานะคะ ให้สีมันเข้มขึ้นแบบนี้ โดยใช้สีเก่าแหละที่เราปัดจากตรงเนี้ย มาย้ำตรงนี้นิดหน่อยนะ ก็จะมาใช้สีสว่างแบบนี้ในการทาที่กลางเปลือกตาก่อนนะ ให้มันมีความวิ้งวิ้งหน่อยนะคะ เพราะว่าลุคนี้มาจะเน้นไปที่การกรีดอายไลเนอร์มากกว่านะคะ เราก็จะเน้นให้ตาเรามีความแบบว่าคมขึ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งอายไลเนอร์มาจะใช้เป็นของเจ้านาง Long Lasting Waterproof นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแปรงปลายหัวเล็กนะคะ เล็กถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลนะ คือมันเล็กมากๆทุกคน แล้วก็สามารถแบบว่าเขียนเส้นได้ง่ายมากนะ เดี๋ยวมาจะลอง test ให้ดู นี่ทุกคน คือตัวนี้มันจับง่ายมาก ถึงเขาหัวจะเล็กก็จริงอะแต่ว่าด้ามเขามันใหญ่นะคะ มันเลยแบบว่าจับง่ายนะ ซึ่งราคาเขาก็น่ารักมากๆ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวมาจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้นะคะ มาก็จะใช้อายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ในการเขียนข้างในขอบตานะแบบนี้ ให้มันมีเส้นเล็กๆขึ้นมานะคะ แล้วมาก็จะมากรีดเส้นออกมานิดนึงนะคะ ให้มันมีความเป็น cat eye มากขึ้นนะแบบนี้แล้วก็ใช้สีดำนะคะ สีเดิมในการเรามา blend ตรงขอบให้เขาฟุ้งๆนะ นี่ทุกคนคือไมค์ปล่อยผมมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ไปติดกาวตาสองชั้นมานะแค่ตามันก็จะดูโตขึ้นกว่าข้างนี้นะคะ แล้วก็มีความเฉี่ยวขึ้นแบบนี้นะ เห็นปะ คือตาแบบเฉี่ยวมาก แล้วคือเส้นแบบคมดำสนิทมากนะ เราก็จะมาดัดขนตา แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะ มาสคาร่าที่ไมค์ใช้จะเป็นของ Maybelline นะคะ จะเป็น Maybelline Hyper Curl นะคะ แล้วก็ปัดขนตาล่างนะคะนี่แล้วก็นี่นะคะ แตกต่างมากดูดิ ต่อไปเราจะมาทาแก้มแล้วก็ปากเลย ซึ่งมันใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะคะ เป็น Alice Lip Matte นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นลิปที่เป็นเนื้อ velvet กึ่ง matte นะ ที่ให้ความชุ่มชื้นบางเบาไม่เหนอะปากนะคะ เกลี่ยง่ายด้วยนะ เดี๋ยวมาจะมาสวอชสิบสีให้ดูนะคะ ที่แขนนะ นี่ก็คือสิบสีที่มายได้สวอชลงไปนะคะ ซึ่งมันจะชอบโทนสีในโทนแบบสองแถวล่างสุดนะ คือจะเป็นสีที่ถูกจริตไม้มากๆนะคะ ก็เราจะเอาสีเบอร์เก้าในการทาแก้มของเรานะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีบำรุงอยู่ข้างในด้วยก็คือวิตามิน อี นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปากของเรานะ แล้วก็เขาเนื้อแน่นมาก คือสีชัดมาก เอามาทาแก้มได้เหมือนกันนะคะทุกคน คือวิตามิน อี ที่มายบอกอ่ะ เขาจะทำให้ร่องปากเราอ่ะอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราทาลิปแล้วไม่ตกร่องนะ แล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยนะคะ นี่เห็นไหม สีแก้มน่ารักมาก อันนี้คือสีเบอร์ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ คือถ้าเราซื้อครบสิบสีราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท คือถูกมากๆ แล้วก็ได้ครบทั้งสิบสีอย่างนี้เลย คือที่เขาเคลมไว้คือไม่ตกร่องใช่ไหม เดี๋ยวมาจะทาให้ดู นี่ เฮ้ย ทานิดเดียวคือชัดเลยนะ สีสวยมากฮะ คือเนื้อมันนุ่มแล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ทำให้ปากเราดูอิ่มขึ้นด้วยเหมือนแบบฉีดฟิลเลอร์เลยอะดูดิ เขาบอกว่าตัวเนี้ยไม่ทำให้ปากเราแห้งคล้ำ แล้วก็ไม่ทำให้ปากเราลอกด้วยนะ แล้วเราก็ทาสีเบอร์หนึ่งนะคะ ข้างในให้มันมีความ ombre ขึ้นมานะ อย่างนี้ ขอเอามาทาจมูกนิดนึงนะคะ อยากให้จมูกมีความแบบว่าน่ารักน่ารักขึ้นนะ แดงๆนิดนึงนะคะ อย่างนี้ นี่คือ finish ปากแล้วก็แก้มของไม้นะคะ คือสีสวยมาก ถ้าใครสนใจไปซื้อตามกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ Alice Cosmetic นะคะ หรือว่า Line แอดก็ได้เป็น Alice Thailand นะคะ ไปดูกันได้นะคะ คือสีมันสวยมาก ราคาแปดสิบเก้าบาท เฮ้ยมันดีจริง ดีจริง สวยจริงอะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวจะเลิกหวีดแป๊บหนึ่งนะ ก็คือการลงไฮไลท์นะคะ และ Illuminating Powder นะคะ ที่เป็นไฮไลท์สี Golden Hour นะคะ นี่นะคะทุกคนก็ finish ลุคออกมาแล้วนะคะ ก็จะลุคออกมาเป็นประมาณนี้นะ คือจะบอกว่าลุคนี้ถ่ายรูปสวยมากๆนะคะ ก็ลองเอาไปแต่งตามกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้มายด้วยนะคะ วันนี้มายก็ไปแล้วค่ะทุกคน